แนะนำบุญที่ควรทำเดือนกรกฎาคมปี หกเจ็ด สำหรับทุกราศีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จาก Muwithmom จะทำให้หลาย ๆ ท่านได้มาฟังแล้วก็เอาไปทำตามสะสมพลังบุญไปด้วยกันค่ะ ราศีเมษในเดือนกรกฎนี้ห้ามเด็ดขาดในเรื่องของการกินเบียร์กินเหล้าในช่วงเดือนนี้มีโอกาสเจ็บป่วยได้สูงนะคะ บุญที่แนะนำให้ทำก็คือกินมังสวิรัติทำบุญโลงศพหรือผ้าห่อศพ แต่เราจะมาเปิดด้วยไพ่มหัศจรรย์นะคะ ไพ่สำหรับนี้แม่นมากนะ สำหรับคนราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะอ๋อขนลุกปะ อ่าก็คือถ้าถ้าตามเราแนะนำเลยอะถ้า Muwithmom แนะนำก็คือเป็น อ่ากินมังทำบุญโลงศพผ้าห่อศพนะคะ นี่ อันนี้การทำบุญโลงศพผ้าห่อศพเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเป็นหนึ่งความเชื่อนะ อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งบุญแบ่งเงินมาทำบุญ แล้วก็ให้ทานอาหารสัตว์ค่ะ ส่วนบทสวดที่อยากให้สวดเพิ่มในเดือนกรกฎานี้สำหรับคนราศีเมษคือพระคาถาเงินล้าน เพราะว่าคนราศีเมษหรือลัคนาเมษเดือนกรกฎนี้ปังและจึ้งอยู่แล้วนะ